ไหน โอ้โห ฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว มาประกอบ ประกอบแล้วประกอบแล้ว
บอกอะไรอ่ะ
ถ่านไดครับถ่านได
ได้ทานไม่ได้เหรอ
วาย ถ่านไดสตาร์ทครับ มาประกอบเลย นี่ตะกี้ให้มันติดแล้วครับ
อ่ะ
อุ้ย
มันวิ่ง
ยาวไปไหมเนาะ
มันเป่าคาถาเลยเหรอ
เป่ากระถามหาละรวย
เหมือนไม่ได้เป็นแบบประกอบนั่นหรอกเหมือนพ่อค้าขายของตลาดนัด
เต็มไปหมดใช่ไหม ดูมันรกลงรางกัน เสร็จแล้วครับเมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ยต้องแน่นๆอย่างเงี้ยจะอยู่ นี่เสร็จแล้วนี่ครับเป็นอย่างนี้ นี่เสร็จแล้วครับขัดให้เลี่ยมเลยครับเป่าเลี่ยมเลยเดี๋ยวมาประกอบกัน เฮ้ย นี่ครับการเรียบร้อยมันจะช็อตลงกาวนะครับ
ใส่จระบีทำไม
หล่อลื่นนะครับ ให้มันหมุนฟิว ปื๊ดปื๊ดแรงมากเลยครับ ครับ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ซื้อของให้ด้วยกันเลย
ว้าย มาประกอบไดสตาร์ทนิสสันบิ๊กเอ็ม
เออ มันต้องเป็นอย่างนี้ อ้าวเนี่ย
เดี๋ยวมาลองก่อน มาลองก่อนครับ ติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองนี่ ปิ้วปิ้วโอ้โห
ไฟไหม้เลย
เฮ้ย ยัง เยี่ยมมาก โอ้โห แรงจริงนี่ เนี่ยกำลังใส่ครับ
ประกอบแล้วเหรอจ๊ะ
ประกอบแล้วครับ มาดูกัน ประกอบแล้ว ยากสักหน่อย เราเป็นช่างเนาะเราก็ต้องทำแหละ ยากขนาดไหนก็ต้องทำเนาะ เนี่ยสั่งอะ สั่งอย่างเดียว ทำไม่ได้ มันทำได้เขาไม่สั่งเราหรอก
พี่ พี่ นี่
จ้า
บ่นอะไร
เปล่าครับ เอาอยู่ใกล้เหรอ นี่ก็คุยกับนก
ไอ้
นกจับชัยนะ โอ้ย